สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พาทุกคนมาเที่ยวงานงิ้วกันนะคะค่ำเร็วนะคะ
มาเที่ยวงาน นะคะ
พี่เปียเลิกงานมากับพี่อ้ายนะคะ ก็คือพี่เจมส์เขยนั่นเองนะคะงานมาก็ประมาณ5โมงเย็นนะคะ
หรือว่าพี่ค่ะ เลิกงาน
ออกมาก็ประมาณ5 โมงที่นี่จุกๆเลยค่ะ
มาอยู่ที่
กลับถึงบ้าน4ทุ่มครึ่งนะคะ อยู่เกือบทั้งแมนบ่แมนจ้าอยู่ประมาณ
คืน
3-4 ชั่วโมงกันเลยนะคะ มาเที่ยวงานงิ้วครั้งนี้ประมาณ
มาด้วยกัน
11 คนเลยเพื่อนพี่เปียมาด้วยนะคะ
ว่ามีจ้า วันนี้กัปตันก็มาด้วยค่ะ
ถึงก็พากันมาเดินตลาดเลยค่ะ บอกเลยว่าคนเยอะมากเลยนะคะ เดินงานงิ้วนะคะ ก็คือมีทั้งเครื่องเล่นมีทั้งของใช้นะคะ
ของกินของกิน
บอกเลยเอาเงินมาเท่าไหร่หมดเกลี้ยงก็ไม่ค่อยซื้ออะไรเยอะนะคะ
แต่ว่ารอบแรก
เดี๋ยวไปกินหมูจุ่มกินนู่นกินนี่กลับมาแล้วจะมาซื้อรอบสองค่ะรู้นะคะ
แต่ว่าก็ไม่
ไปซื้อขนมเบื้องไว้นะคะ พอไปเล่นชิงช้าสวรรค์ไปเล่นนู่นเล่นนี่กลับมานะคะ เละตุ้มเป๊ะว่าของกินเยอะมากเลยค่ะ
บอกเลยค่ะ
เป็น 50-60 ล้านก็ว่าได้นะคะ
ประมาณนั้น
เพราะมันก็เยอะอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้นับค่ะกินก็อร่อยมากเลยนะคะ
ส่วนของ
นี่ร้านเสื้อผ้าก็มีแต่ตัวสวยๆนะคะ มีแต่ร้านสวยๆหลายอย่างมากเลยค่ะ
สนใจหลายเลย
ก็คือแต่มันก็ยังไม่ถูกใจนะคะ เดินไปเรื่อยๆก็คือคนเยอะมากเลยค่ะ แบบว่าเดินมาตลอดเลยนะคะ ไม่มีหยุดเลยก็คืออยากเล่นเครื่องเล่นแล้วจ้าอยากเล่นชิงช้าสวรรค์แล้วนะคะ
น้องกัปตัน
ไปเล่นชิงช้าสวรรค์กับหลานนะคะ บอกเลยว่าสูงเสียวหลังเสียวทั้งขาค่ะ
เสียวทั้งหลัง
แต่ว่าหลานบอกว่าชอบนะคะเต็มเลยนะคะ
มีคนมาเดิน
มีคนเดินเยอะเลยนะคะเขาก็จัดประจำทุกปีเลยค่ะ
การงิ้ว
ครั้งนี้เขาจัดตรงวัดจีน วัดอะไรนี่แหละค่ะ ตรงทางไปโรงพยาบาลเกษตรวิสัยนะคะไปเดินมาค่ะ
คนเดิน
ถ้าเดินไม่ดีอาจจะพลัดหลงกันได้เลยนะคะ ดูสิคะคนทยอยมาเดินเข้าเดินออกเยอะเลยไปเดินมานะคะ
เริ่มแรกเราก็เดิน
แต่มันก็ไม่มีอะไรค่อยให้ซื้อเลยค่ะ นี่นะคะ ร้านขนมเบื้องร้านที่ว่าร้านเขาคือน่ากินมากเลยนะคะ
ขนมเบื้อง
ไม่น่าซื้อไว้เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันแตกนึกว่าพี่พาเดินรอบเดียวค่ะ
แต่ก็ไม่รู้เนาะ
ก็เลยซื้อไว้เลยขายขนมเบื้องอย่างเดียวนะคะเขาก็ขายถังแตกนะคะ
เขาก็ไม่ได้ อย่างที่บอกด้วย
พ่อค้าแม่ค้าเยอะนะคะ ของขายก็เยอะค่ะ บางร้านก็ขายของร้านเดียวกันหลายอย่างเลยค่ะขายซ้ำกันนะคะ
หมายถึงว่า
หลายอย่างนู่นเห็นนี่ก็อยากจะกินไปหมดเลยนะคะ
เห็นเลย
อยากกินทุกอย่างบอกว่าเขาจะมีอะไรคอนเสิร์ตอะไรตั้งด้วยนะคะ
ก็เห็นเลย
แต่ว่าก็มาดึกค่ะ ก็คือตอนที่เรากำลังจะกลับเขาเพิ่งจะมานะคะ ก็เลยไม่ได้อยู่ดูค่ะ ประมาณ4 ทุ่มครึ่งชิงช้าสวรรค์กับหลานสมใจแล้วค่ะ
เล่นชิงนู้
ไม่กล้าถ่ายข้างบนนะคะ บอกเลยกลัวโทรศัพท์ตกเสียวมากเล่นชิงช้าสวรรค์กับหลานเสร็จนะคะ
หลังจาก
ก็มาเล่นกิจกรรมลูกโป่งต่างๆเลยค่ะ บอกเลยเล่น 4-5 รอบนะคะ ไม่ใช่ร้านเดียวด้วย เดิน2รอบเล่น2รอบเล่นประมาณ 5-6 รอบเลยค่ะ หมดเงินไป 200-300 กับเครื่องเล่นถูกๆนะคะ
กูก็ไม่ใช่ถูก
แพงอยู่จับเอานู่นจับฉลากเอานู่นเอานี่ปาลูกโป่งปาลูกดอกเพื่อเอาตุ๊กตาอย่างเดียวแต่สรุปไม่ได้เลยฉันก็ไม่ได้อยู่ค่ะ
การอยู่เด้อ เล่นกี่รอบค่ะ นี่ละดี
ผู้ถูกเรื่องให้ผิดหวังดูเอาไว้เหมือนเดิมค่ะ
ยืนไว้
ถึงมันจะเล่นไม่ได้ก็เล่นเหมือนเดิมนะคะเหลือเงินจากบาทกลับบ้านเลยจ้ากับน้องกัปตันก็เช่นเดียวกันนะคะ
ทายไม่คะ พี่เจม
พูดถูกเรื่องให้ผิดหวังรอบก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ
เล่นกี่
นี่ค่ะครูได้กับการเล่นมากเลยนะคะ
เลี้ยงเล่นขูดอีก
ถ้าพ่อกับแม่มาคงไม่อนุญาตให้เล่น เพราะว่ามันเปลืองเงินเนี่ยนะคะ มีตุ๊กตามีหมอนข้างมากมายตามฉลากกี่รอบก็ไม่ได้ค่ะ
แต่สรุปเล่น
ไม่ได้ก็เล่นอีก ไม่ได้ก็เล่นอีกเล่นแล้วก็ไม่ได้ทีค่ะ
แกะไม่ออกสัก
สงสัยจะถูกรางวัลจนให้พี่เปียแกะให้แต่สรุปแล้วไม่ถูกนะคะ
ทำเป็นลุ้นไปเลย
มาเที่ยวงานงิ้วครั้งนี้คือสนุกมากเลยค่ะ นานๆถึงจะได้มานะคะ เพราะว่าก็เป็นคนชอบอยู่บ้านค่ะ ถึงมาก็จะมากับพ่อกับแม่มากับพี่แล้วก็
ครั้งนี้นะคะ
กับพี่อ้ายนะคะ แล้วก็มากับน้องกัปตันค่ะ สนุกมากเลยนะคะ
เดินหาฉลาก
เดินหาตุ๊กตาที่มีหมายเลขติดนะคะ เดินตั้งนานสรุปไม่มีดอกก็ไม่ได้
ลูกจ้า
จับฉลากเอาตุ๊กตาก็ไม่ได้ ตักไข่ตักนู่นตักนี่ก็ไม่ได้ โอ้ยไม่ได้อะไรค่ะ
สัก
เล่นพอแล้วต่อมาก็จะมากินบุฟเฟ่ต์ไม่ใช่หมูจุ่มหมูจุ่มกันจ้า
กินนะคะ
เขายังไม่มาเสิร์ฟเลยนะคะ ร้านอื่นได้กินแล้วส่วนทางนี้กินน้ำจนหมดหลายแก้วแล้วต่อไปนะคะ
นั่งรอจ้า
นี่ค่ะ ตรงข้ามกับงานงิ้วเลยนะคะ ร้านหมูจุ่มค่ะจ้ามาแล้วจ้าหมูจุ่มนะคะ
มาแล้ว
บอกเลยว่าหมูจุ่มร้านนี้คืออร่อยมากเลยค่ะ อร่อยขอบอกต่อเลยแพงนะคะ
ราคาก็ไม่แพง
ราคาไม่ถึงพันเลยค่ะ ขนาดสั่งตั้งหลายอย่างค่ะ มาตั้ง 11 ช้าหน่อยนะคะ
อาจจะคน
แต่ว่าก็อร่อยคุ้มค่าค่ะ น้ำจิ้มก็คืออร่อยนะคะทำเองกระเทียมสดคือแซ่บหมูจุ่มนะคะ
ไม่ได้มีแค่จ้า
มีข้าวมีเมนูข้าวด้วยค่ะ มีสามารถสั่งกลับบ้านก็ได้ แล้วก็มีพวกยำพวกยงพวกยำพวกตำได้หมดค่ะเบิ้ลไปประมาณ
อร่อยนะจ๊ะ
5-6 ถ้วยคนเดียวเลยจ้า กินจนหมดคือรสชาติคือดีมากซุปหมูอะไรคือเข้ากันมากเลยค่ะ
อร่อยหม้อ น้ำ
น้ำจิ้มคือแซ่บ
คือนั่งค่ะ
จวดๆเลยเขาก็จะเป็นเสื่อนะคะ หรือบ้านเราเรียกสาดค่ะ นั่งปูกันนั่งกินแบบบรรยากาศคือได้มากเลยนะคะ นี่ค่ะเมนูตำทะเลนะคะตำกุ้งตำหอยปลาหมึกใส่ไข่เค็มอะไรโอ้ยหมายถึงว่าน่ากินมากเลยค่ะ
ใส่
กินแล้วคืออร่อยมากเมนูมีป้ายเมนูมีใบเมนูมาให้เราสั่งนะคะ
เขาก็จะมีเลยค่ะ
แล้วก็สั่งนู่นสั่งนี่เสร็จแล้วก็นั่งรอค่ะ พอนั่งรอแล้วพอเขามาถึงแล้วนะคะ เขาก็จะมาตั้งแบบนี้ให้เราเลยค่ะ แล้วก็แบบนั่งกินเสื่อแบบสบายๆนะคะ บรรยากาศคือได้มากเลยค่ะ
พี่เปียคือตัก
ให้กันก่อนเลยค่ะหอมคือน่าทานมากเลยนะคะ
กิน
รสชาติคือยังติดปากอยู่เลยค่ะ รสชาติคืออร่อยมากดูน้ำจิ้มสิคะ เดี๋ยวจะมากินให้ดูเลยนะคะ กินคำแรกคือโอ้ยแซ่บ กินคำต่อไปคือหยุดไม่ได้เลยค่ะ ไม่ได้พูดว่าแซ่บคนเดียวนะคะ ใครๆเขาก็บอกว่าแซ่บค่ะ แล้วก็ราคาถูกด้วย ส่วนใหญ่เราก็จะได้ยินคำว่าหยุดรักเธอไม่ได้แล้ว แต่ตอนนี้คือหยุดกินไม่ได้แล้วจ้าเยอะมากเลยนะคะ
นี่คือเยอะ
เหมือนจะมีร้านเดียวด้วยค่ะ แล้วคนก็ทยอยแบบมาแบบเขาก็เก็บกวาดแทบจะไม่ทันเลยค่ะ เขาก็เดินไปเดินมาเขาอร่อยทุกเมนูเลยค่ะ
อาหารมานะคะ
โดยเฉพาะหมูจุ่มคือต้องยกนิ้วเลยนะคะ ข้าวผัดกุ้งอะไรก็อร่อยนะคะ เสียอย่างเดียวคือ
เพราะว่าลูก
รอนานค่ะเยอะนะคะ บางครั้งเขาลืมนะคะ บางครั้งเราบอกเขาอย่างนี้แล้ววันนี้เขาก็ลืมนะคะ ก็เลยต้องบอกประมาณ 2-3 รอบนะคะ แล้วทีนี้เขาก็เอามาให้นะคะค่ามากเลยนะคะ
ว่าอร่อยคุ้มค่ะ
มื้อนี้ก็คือแม่ยิ้มเลี้ยงนะคะคือสนุกมากเลยนะคะ
เที่ยววันนี้
มาเที่ยวก็จะมาแก่กับพ่อกับแม่นะคะ
ปกติ
ครั้งนี้มากับพี่สาวค่ะรุ่นวัยอะไรนะคะ
วัยรุ่น
เขาก็มาเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยรุ่นค่ะ แล้วก็แบบคนอื่นเขาก็มา มันก็เป็นงานงิ้วประจำอำเภอนะคะ คนจากหลายหมู่บ้านก็มาค่ะ บางคนเขาก็มาดึกหน่อยนะคะ มาดูคอนเสิร์ต มาดูอะไรเขาจะแสดงค่ะ
พอกินจน
อิ่มแล้วนะคะ กินจนหมดเกลี้ยงเลยอีกรอบเลยค่ะ
มาเดินค่ะ
เดินงานงิ้วอีกรอบนะคะ นี่นะคะ เดินมาก็มาเล่นกิจกรรมพวกลูกโป่งนู่นนี่นั่น เล่นเครื่องเล่นของยาวไปเลยจ้าเดินเข้าร้านพวกนี้นะคะ
เล่นอีกค่ะ ก็
ร้านซื้อของค่ะ เป็นร้านเหมือนกับเข้าขายของอย่างละ20เลยนะคะ นี่ค่ะ ไปเจอโบ ไปเจอกระจก ไปเจอของซื้อกลับบ้าน ไปเจอกระเป๋านู่นนี่นั่น เห็นแล้วก็อยากซื้อหยิบใส่หยิบใส่หยิบใส่ แค่ร้านนี้ร้านเดียวก็พอนะคะ ซื้อของกลับบ้านอีก แล้วก็แวะเซเว่นอีกค่ะ เอาเงินมา 500 ไม่รู้ว่าเหลือกลับบ้านเท่าไหร่นะคะ เหลือ 20 อะไรก็ลายแบบสวยมากเลยนะคะ ของเขาก็สวยมากเลยค่ะ เขาน่าจะเปิดถึงวันที่ 5 ธันวานี้นะคะ เขาน่าจะเปิดประมาณนี้ ของมาเยอะเลยนะคะ หนูก็ได้ของมาเยอะเลย มีโบ มีแต่อันสวยๆเลย เลือกไม่ถูกเลยนะคะ บางอันมาประมาณ 3-4 อันเลยค่ะ มีแต่ลายสวยๆ โอ้ ปื๊ด ถ้าได้ย่างนี่เสียเงินซ้ำ เอาเงินไปถิ่มเลยจ้า เที่ยววันนี้ก็คือสนุกมากเลยค่ะ ขอบพระคุณพี่เปียนะคะที่พามาเที่ยว